สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกับยายกบคนโคราชมาเล่าประสบการณ์ในการทำคลิป EP ที่ 2 พี่น้องจ๋า ตอนที่ 2 หลังจากที่ยายกบลงคลิปมาเนิ่นนานแล้วเพื่อนๆ ก็เริ่มมีเพื่อนๆ เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ให้เหมือน EP แรกที่ยายกบเล่าไปก่อนหน้านั้นเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็เริ่มได้ผู้ติดตามเริ่มดีใจแล้วเพื่อนๆ ก็คิดว่า โอ้ย ฉันจะได้ใกล้ครบอัน 1,000 คนแล้ว ฉันจะได้ตั้งค่าดาวแล้ว ผู้ติดตามฉันจะ 1,000 คนแล้ว ตอนนั้นกฎระเบียบของเฟซบุ๊กก็ยังเป็นผู้ติดตามที่ 1,000 คนภายใน 30 วันเนาะเพื่อนๆ เนาะ แล้วถึงจะได้ตั้งค่าดาวเนาะเพื่อนๆ จ๋า ยายกบก็กดกระหน่ำซัมเมอร์เพื่อนๆ เร่งอยากได้ผู้ติดตามจ้า ทำไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ จ๋า กดหลายขึ้น คอมเมนต์หลายขึ้น ก็มีพวกเพื่อนๆ คอมเมนต์คลิปยายกบ แต่ก็ยังลงวันละคลิปอยู่เพื่อนๆ อาจจะลงคลิปหนึ่งสองคลิปมากขึ้นเพื่อนๆ จ๋า แต่ก็บ่ได้ลงถึงสามสี่คลิปเด้อเพื่อนๆ ก็ยังเข้าใจว่าเขาให้ลงได้วันละคลิปสองคลิปอะไรประมาณนั้นเพื่อนๆ ภาพนิ่งก็ยังบ่ได้โพสต์เพื่อนๆ จ๋า หลังจากนั้นมาก็ได้มาเจอคลิปพี่คนหนึ่งเพื่อนๆ จ๋า เพิ่นก็แนะนำว่าเพื่อนๆ น้องๆ ที่เป็นครีเอเตอร์มือใหม่ ถ้าได้ตั้งค่าดาวแล้ว หรือว่าได้ผู้ติดตามเป็น 1,000 2,000 แล้ว ให้ออกมาไลฟ์สดเด้อจ้า ช่วยสะสมนาทีสตรีมเนาะ ทำให้ครบห้าขั้นตอน หนึ่ง ลงภาพนิ่งในตอนเช้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ในช่องคุณคิดอะไรอยู่ ภาพนิ่ง ว่าซั่นว่าพี่น้องจ๋า สอง ลงเรีล สาม ลงคลิปยาว สี่ ลงสตอรี่ แชร์ไปยังสตอรี่ ห้า ไลฟ์สด ยายกบกะ อุ๊ย บ่ได้ทำคือเขาบอกมาตัวนี่ว่าทำบ่ครบ ทั้งที่ยายกบทำมาจะเกือบเดือนแล้วเด้เพื่อนๆ จ๋า ยายกบก็เริ่มมาเปลี่ยนพฤติกรรมเจ้าของเพื่อนๆ เริ่มมาทำตามที่เขาบอกเพื่อนๆ จ๋า ก็ได้ผลเพื่อนๆ จ๋า ได้ผล แต่ยังบ่กล้าไลฟ์สดเด้เพื่อนๆ ตอนนั้นได้ผู้ติดตามมาเฉียดๆ 2,000 2,000 กว่า ใกล้ๆ 3,000 แล้วก็ว่าได้แหละเพื่อนๆ จ๋า ก็ไปเริ่มถ่ายทำคลิป เริ่มลงภาพนิ่ง เริ่มทำคลิปยาวแล้วเพื่อนๆ เริ่มทำคลิปยาวสลับไปเรื่อยๆ แต่ก็บ่ได้ทำคลิปยาวทุกวันเด้เพื่อนๆ บ่ได้ลงคลิปยาว อาจจะ 2 วัน 3 วันหนึ่งคลิป หรือว่าไลฟ์สดก็ยังบ่ได้ไลฟ์ประจำทุกวันเด้เพื่อนๆ ก็เริ่มว่าจะไลฟ์สดนั่นแหละเพื่อนๆ ก็วันละรอบ วันละรอบ ก็ซึ่งตอนนั้นก็เพื่อนๆ ก็ให้การสนับสนุนอย่างดีเลยเพื่อนๆ จ๋า ในการไลฟ์สดเนาะ ซึ่งตอนนั้นคนทำคลิปเรีลก็เริ่มเข้ามาหลั่งไหลเพื่อนๆ จ๋า เริ่มเข้ามาหลั่งไหล ในช่วงเดือนกรกฎาคมเพื่อนๆ จ๋า โอ้ย เห็นเพื่อนๆ ที่เพิ่นประสบความสำเร็จเพื่อนๆ เพิ่นได้รายได้หลายนู่นนี่นั่น ยายกบก็แฮ่งขยันเพื่อนๆ จ๋า จากลงวันละคลิปสองคลิป ตอนนี้เริ่มสามคลิปสี่คลิป ผู้ติดตามก็เริ่มมาแล้วเพื่อนๆ เริ่มมีกำลังใจขึ้นแล้วเพื่อนๆ จ๋า ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ จนมาไลฟ์สดแล้วเพื่อนๆ ไลฟ์สดด้วยความบ่รู้เนาะเพื่อนๆ เนาะ บ่มีใครออกมาบอกยายกบ ตอนนั้นก็บ่มีคนออกมาทำคลิปบอก ยายกบก็ไลฟ์สดไปประมาณ 10 กว่าคลิปนั่นแหละเพื่อนๆ จ๋า ไลฟ์สดไป 10 กว่าคลิปก็ประมาณ 20 กว่าชั่วโมงเนาะ บ่แน่ใจเพื่อนๆ จ๋า เพราะว่าคลิปก็มาโดนลบเพื่อนๆ จ๋า เพราะว่าตั้งค่าไว้ 30 วัน ล่วงเลยผ่านมา 30 วัน คลิปยายกบก็โดนลบไป นาทีก็ลดหวบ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 ไปเพื่อนๆ จ๋า นาทีลดหวบหวบหวบไปก็เข้าใจแหละเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพราะว่าหลายๆ ท่านก็ในไลฟ์สดก็ได้ออกมาพูดคุยกันเนาะ ยายกบก็ถามเพื่อนๆ ในไลฟ์สดทุกๆ คนว่า ไลฟ์สดแล้วเฮ็ดแบบไหนเนาะเพื่อนๆ จ๋า ทำยังไงเนาะ แนะนำยายกบแน่ นู่นนี่นั่น เริ่มเก่งขึ้นแล้วเด้เพื่อนๆ ตอนนี้ยายกบเก่งขึ้นแล้วเพื่อนๆ จ๋า ก็เริ่มได้รู้จักกับเพื่อน มีปฏิสัมพันธ์ในการไลฟ์สดพูดคุย คอมเมนต์สนุกสนานเฮฮาเพื่อนๆ จ๋า นั่นคือไลฟ์สไตล์ของยายกบในช่วงที่กำลังขยันเพื่อนๆ จ๋า ในช่วงที่กำลังขยันเนาะเพื่อนๆ เนาะ กะทำมาเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ จ๋า จนเพื่อนๆ ได้บอกกะมาเริ่มสตาร์ทใหม่เพื่อนๆ ในการที่ถ่ายทำคลิปก็ต้องเก็บคลิปไว้ตลอดไป นั่นคือ EP ที่ 2 ของยายกบ ตอนที่ 2 ของยายกบเพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยวเราไปชมกันตอนที่ 3 ต่อจ้าเพื่อนๆ จ๋า สำหรับตอนนี้สวัสดีจ้า